ความเงียบสงัดของราตรีกาลในกรุงพนมเปญถูกทำลายลงอย่างสิ้นเชิง ท่ามกลางแสงไฟระยิบระยับของงานเลี้ยงรับรองระดับสูง ที่ถูกจัดขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จจอมปลอมของกลุ่มนายพลสายเหี่ยว บนระเบียงหรูหราที่รายล้อมไปด้วยบอดี้การ์ดฝีมือดีนับร้อยนาย ไม่มีใครล่วงรู้เลยว่า มัจจุราชที่มองไม่เห็นกำลังจดจ้องเป้าหมายสำคัญที่สุดอยู่ห่างออกไปหลายร้อยเมตร บนยอดตึกสูงที่ยังสร้างไม่เสร็จ ซึ่งถูกปกคลุมด้วยความมืดมิด พลซุ่มยิงมือพระกาฬจากหน่วยปฏิบัติการพิเศษของไทยกำลังปรับจูนลมหายใจให้เข้ากับจังหวะการเต้นของหัวใจ สายตาที่แน่วแน่จับจ้องผ่านเลนส์กำลังขยายสูง ทะลุผ่านม่านราตรีไปยังร่างของชายผู้หนึ่ง ที่ถูกขนานนามในวงการข่าวกรองลับว่า นายพลเงา บุรุษผู้กุมชะตาชีวิตและท่อน้ำเลี้ยงมหาศาลของกองทัพกัมพูชา เขาไม่ใช่แค่นายทหารที่คุมกำลังรบ แต่คือนักบริหารจัดการเงินทุนสีเทาจากธุรกิจคาสิโน และเครือข่ายผิดกฎหมายตลอดแนวชายแดนไทยกัมพูชา ข้อมูลเชิงลึกระบุชัดเจนว่า เงินสกปรกเหล่านี้คือเชื้อเพลิงสำคัญที่ถูกแปรสภาพเป็นงบประมาณลับเพื่อจัดซื้ออาวุธหนัก อย่างเครื่องยิงจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ที่นำมาใช้คุกคามอธิปไตยของไทยในช่วงที่ผ่านมา การเด็ดหัวเขาในคืนนี้จึงไม่ใช่แค่การลอบสังหารบุคคลสำคัญ แต่มันคือยุทธการตัดเส้นเลือดใหญ่ทางเศรษฐกิจที่หล่อเลี้ยงไฟสงครามให้มอดลง ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสไกปืนเบาๆ กระสุนสังหารเจาะทะลุอากาศด้วยความเร็วเหนือเสียง พุ่งเข้าหาเป้าหมายอย่างแม่นยำราวจับวาง วินาทีที่ร่างของนายพลเงาทรุดฮวบลงท่ามกลางกองเลือด เสียงแก้วไวน์ตกแตกกระจายประสานไปกับเสียงกรีดร้องที่ดังระงมไปทั่วงานเลี้ยง ความโกลาหลเข้าครอบงำพื้นที่ที่เคยเชื่อว่าปลอดภัยที่สุดในพนมเปญทันที ระบบรักษาความปลอดภัยที่ว่ากันว่าเข้มงวดที่สุด พังทลายลงในชั่วพริบตา นี่คือสัญญาณเตือนที่ชัดเจนและรุนแรงที่สุดจากฝั่งไทย ส่งตรงถึงขั้วอำนาจในพนมเปญว่า เราไม่ได้เพียงแค่ตั้งรับอยู่ที่แนวชายแดนอีกต่อไป แต่ศักยภาพของหน่วยรบพิเศษไทย สามารถเอื้อมมือไปกระชากวิญญาณของผู้บงการได้ถึงใจกลางเมืองหลวง ไม่ว่าจะหลบซ่อนอยู่หลังกำแพงหนา หรือท่ามกลางกองทหารคุ้มกันนับพันนายก็ตาม ปฏิบัติการครั้งนี้ได้เปลี่ยนโฉมหน้าประวัติศาสตร์ความขัดแย้งไปตลอดกาล มันคือการเปิดฉากสงครามเงาที่ฝ่ายตรงข้ามไม่มีทางรับมือได้ทัน และเป็นจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่กลุ่มอำนาจเก่าไม่เคยคาดคิดมาก่อน ข่าวการตายของนายพลเงาแพร่สะพัดออกไปอย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่ง สร้างความหวาดผวาไปทั่วโครงสร้างกองทัพกัมพูชา ทำให้ระบบการสั่งการที่เคยเย่อหยิ่งต้องหยุดชะงักลงทันที ด้วยความกลัวที่มองไม่เห็นตัวตน
ความสูญเสียครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงจุดจบของชีวิตนายพลคนหนึ่ง แต่มันได้สั่นคลอนรากฐานความเชื่อมั่นภายในกองทัพกัมพูชาอย่างรุนแรงยิ่งกว่าแผ่นดินไหว ข่าวการลอบสังหารนายพลผู้ทรงอิทธิพลกลางเมืองหลวงทำให้เกิดสภาวะสุญญากาศทางอำนาจในทันที ห้องประชุมลับของกองทัพเต็มไปด้วยความตึงเครียด เสียงตะโกนสั่งการและข้อกล่าวหาที่พุ่งเป้าเข้าหากันเองดังระงมไปทั่ว คำถามสำคัญที่ไม่มีนายทหารคนใดกล้าเอ่ยปากตอบคือ ข้อมูลลับสุดยอดเกี่ยวกับตารางเวลาและพิกัดที่แม่นยำระดับวินาทีของการปรากฏตัวนายพลผู้นั้น รั่วไหลไปถึงมือหน่วยรบพิเศษของไทยได้อย่างไร หากปราศจากคนในเป็นหนอนบ่อนไส้ที่คอยชี้เป้าให้ศัตรู บรรยากาศแห่งความหวาดระแวงแผ่ซ่านไปทั่วทุกตารางนิ้วในทำเนียบรัฐบาล และกองบัญชาการทหารณกรุงพนมเปญ การกวาดล้างภายในเริ่มขึ้นอย่างเงียบเชียบและโหดร้าย นายทหารระดับสูงและหัวหน้าชุดรักษาความปลอดภัยหลายนาย ถูกปลดประจำการหรือหายสาบสูญไปในชั่วข้ามคืน ฐานบกพร่องต่อหน้าที่อย่างร้ายแรง แต่ลึกลงไปแล้ว นี่คือผลพวงของยุทธการสงครามจิตวิทยาที่กองทัพไทยวางหมากไว้อย่างแยบยล การทิ้งปริศนาไว้หลังเสียงปืนนัดนั้นทำให้ศัตรูต้องหันกระบอกปืนเข้าหากันเอง สามัคคีที่เคยเป็นเกราะป้องกันที่แข็งแกร่ง บัดนี้ถูกกัดกร่อนทำลายลงด้วยความไม่ไว้วางใจ ซึ่งสร้างความเสียหายรุนแรงยิ่งกว่าการทิ้งระเบิดปูพรมเสียอีก เมื่อความโกลาหลและความหวาดกลัวในเมืองหลวงยังไม่ทันจางหาย คำสั่งแห่งความเคียดแค้นที่ขาดสติก็ถูกส่งตรงไปยังแนวหน้าบนเทือกเขาพนมดงรัก กองกำลังกัมพูชาที่สูญเสียหัวเรือใหญ่ เปรียบเสมือนฝูงผึ้งแตกรังที่บ้าคลั่ง พวกเขาเลือกที่จะตอบโต้ด้วยความรุนแรงสูงสุดเพื่อกู้หน้าและระบายความแค้น โดยไม่ทันได้ไตร่ตรองถึงหายนะที่จะตามมา เครื่องยิงจรวดหลายลำกลอง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด อาวุธหนักมรณะที่เคยถูกซุกซ่อนอำพรางไว้ในป่าลึก ถูกเข็นออกมาตั้งตระหง่านท้าทายสายตาชาวโลกอีกครั้ง จรวดนับสิบนัดถูกบรรจุเข้าสู่รังเพลิงด้วยความรีบเร่ง พร้อมกับพิกัดเป้าหมายที่เล็งไปยังชุมชนและฐานที่มั่นของไทยอย่างไม่เลือกหน้า นี่ไม่ใช่ยุทธวิธีทางทหารที่ชาญฉลาด แต่เป็นการดิ้นรนเฮือกสุดท้ายของสัตว์ร้ายที่กำลังจนตรอก หารู้ไม่ว่าการเปิดเผยตำแหน่งของฐานยิงจรวดเพื่อหวังผลเพียงแค่ความสะใจชั่ววูบ คือสิ่งที่เสนาธิการทหารของไทยเฝ้ารอคอยมาโดยตลอด เพราะทันทีที่จรวดลูกแรกถูกยิงออกไป มันจะเท่ากับการกดปุ่มทำลายตัวเองของกองทัพกัมพูชาในทันที
บนเทือกเขาพนมดงรัก ความเงียบสงบยามรุ่งสาง ถูกกระชากทิ้งด้วยเสียงหวีดหวิวที่บาดลึกถึงขั้วหัวใจ ทันทีที่คำสั่งยิงถูกถ่ายทอดลงมาด้วยอารมณ์ที่อยู่เหนือเหตุผล จรวดขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรนับ สิบ ลูก ถูกปล่อยออกจากแท่นยิงของรถบรรทุก บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด พร้อมกัน พุ่งทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าเป็นเส้นโค้งสีเผือง แหวกม่านอากาศมุ่งหน้าเข้าใส่แผ่นดินไทย ลึกเข้ามาถึง สามสิบเอ็ด กิโลเมตรอย่างบ้าคลั่ง เป้าหมายคือการทำลายล้างเพื่อชดใช้หนี้เลือดให้นายพลผู้ล่วงลับ แรงระเบิดจากการตกกระทบ สั่นสะเทือนพื้นดิน และขวัญกำลังใจของชาวบ้านตามแนวชายแดน แต่นี่คือความผิดพลาดทางยุทธวิธีที่ร้ายแรงที่สุด เพราะการเปิดฉากยิงในครั้งนี้ เท่ากับการเปิดเผยพิกัดที่ตั้งของตนเอง ให้ปรากฏชัดเจนบนหน้าจอเรดาร์ตรวจจับวิถีกระสุนอันทันสมัยของกองทัพไทย ทันทีที่สัญญาณเตือนภัยดังขึ้น ระบบป้องกันภัยทางทหารที่ถูกเตรียมพร้อมไว้ในระดับสูงสุด ก็เริ่มทำงานตอบโต้ด้วยความเร็วแสง ปืนใหญ่อัตจรล้อยางซีซ่า ราชาแห่งสนามรบยุคใหม่ ได้รับคำสั่งให้คำรามตอบโต้ทันที ด้วยขีดความสามารถพิเศษในการยิงแล้วย้าย หรือ Shoot and Scoot ทำให้มันเป็นมัจจราชที่ไร้ตัวตน เป้าหมายที่ฝ่ายตรงข้ามได้มีวันจับทางถูก และไม่มีโอกาสได้ยิงสวนกลับ กระสุนปืนใหญ่เทคโนโลยีสูง พุ่งสวนวิถีกลับไปยังต้นตอของเสียงปืน ด้วยความแม่นยำระดับศัลยกรรม แตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับการยิงแบบสุ่มเดาของฝ่ายกัมพูชา เสียงระเบิดตูมตามจากการลงทัณฑ์ของปืนใหญ่ไทย ดังสนั่นไปทั่วหุบเขา เปลี่ยนฐานยิงจรวดที่เคยน่าเกรงขาม ให้กลายเป็นเศษเหล็กและกองเพลิงในเวลาเพียงไม่กี่นาที เปลวไฟที่ลุกโชนเผาผลาญคลังกระสุนชั่วคราวของกัมพูชาส่งควันดำทะมึนพวยพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เป็นประจักษ์พยานถึงความพ่ายแพ้ในยกแรก การประทะนี้ไม่เพียงแต่ทำลายอาวุธหนักของข้าศึก แต่ยังเป็นการตัดขาดเส้นทางลำเลียงเสบียงและยุทธปัจจัย ที่ถูกลักลอบส่งเข้ามาผ่านช่องทางธรรมชาติอย่างสิ้นเชิง การตอบโต้ที่รวดเร็ว แม่นยำ และเด็ดขาดของไทยทำให้นายทหารกัมพูชาในแนวหน้า เริ่มตระหนักด้วยความสยดสยองว่า พวกเขากำลังเผชิญหน้ากับกองทัพที่มีความเหนือชั้นกว่าทั้งด้านเทคโนโลยีและการข่าวอย่างเทียบไม่ติด และนี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของมหกรรมความสูญเสีย เพราะไพ่ตายใบสำคัญที่สุดของไทยยังไม่ถูกหงายออกมาด้วยซ้ำ
ความหวาดกลัวที่แทรกซึมอยู่ในจิตใจของทหารกัมพูชา พุ่งทะยานถึงขีดสุด เมื่อเสียงปืนใหญ่ที่ดังกึกก้องเมื่อครู่ กลับกลายเป็นเพียงโหมโรง เมื่อเทียบกับเสียงหวีดหวิวแหลมสูง ที่ฉีกกระชากท้องฟ้าเหนือสมรภูมิช่องบกและช่องอานม้า นี่คือจุดเปลี่ยนของสงครามอย่างแท้จริง เมื่อกองทัพอากาศไทย ตัดสินใจส่งฝูงบินรบสมรรถนะสูง เอฟ สิบหก Fighting Falcon และ ที ห้าสิบ ที เอช อินทรีทอง ทะยานขึ้นน่านฟ้าเพื่อเผด็จศึก การปรากฏตัวของเจ้าเวหาเหล็กเหล่านี้ ไม่ใช่เพื่อการข่มขวัญ แต่คือการปฏิบัติภารกิจทำลายล้างทางอากาศ หรือ Air Strike ที่แม่นยำและรุนแรงที่สุดเท่าที่ภูมิภาคนี้เคยประจักษ์ ด้วยระบบเล็งเป้าด้วยเลเซอร์ และระเบิดนำวิถีอัจฉริยะ ฝูงบินรบไทยได้เปลี่ยนท้องฟ้าที่เคยปกคลุมด้วยควันไฟจากการยิงมั่วซั่วของ บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ให้กลายเป็นลานประหารที่ศัตรูไม่อาจหลบหนี เป้าหมายในครั้งนี้ไม่ใช่เพียงแค่รถยิงจรวดที่จอดตระหง่านอยู่บนพื้นดิน แต่เรดาร์และดาวเทียมจารกรรมได้ล็อกพิกัดจุดยุทธศาสตร์สำคัญ แปด จุด ซึ่งเป็นที่ตั้งของคลังแสงใต้ดิน และศูนย์บัญชาการลับที่ถูกสร้างขึ้นจากเงินทุนสีเทาของนายพลเงาผู้ล่วงลับ จรวดและระเบิดนำวิถีพุ่งทะลุทะลวงคอนกรีตเสริมเหล็กที่ฝ่ายตรงข้ามมั่นใจนักหนาว่าแข็งแกร่งที่สุด เข้าทำลายล้างห้องนิรภัยเก็บอาวุธ และอุโมงค์ลับใต้ดินจนพังพินาศราบคาบ เสียงระเบิดกัมปนาทต่อเนื่องจากการระเบิดของคลังกระสุนศัตรูเอง ดังสถานไปถึงจังหวัดพระตะบองและปอยเปต เผยให้เห็นภาพความพ่ายแพ้ของเทคโนโลยีสงครามยุคเก่าแบบโซเวียต ที่เน้นปริมาณ เข้าแลกกับความแม่นยำระดับศัลยกรรมของเทคโนโลยีตะวันตกที่กองทัพไทยครอบครอง นี่คือการทำลายโครงสร้างพื้นฐานทางการทหารของกัมพูชาอย่างเบ็ดเสร็จในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง คลังน้ำมันเชื้อเพลิงและเสบียงที่เตรียมไว้สำหรับการสู้รบยืดเยื้อ ถูกเปลี่ยนเป็นทะเลเพลิง ตัดโอกาสในการส่งกำลังบำรุง หรือแม้แต่การถอยหนีอย่างเป็นระบบ ทหารราบที่เคยฮึกเหิมจากการปลุกระดม บัดนี้ทำได้เพียงมองดูท้องฟ้าด้วยความสิ้นหวัง เมื่อรู้ว่าไม่มีที่ใดในสนามรบนี้ที่ปลอดภัยอีกต่อไป การโจมตีทางอากาศครั้งนี้ไม่เพียงแต่บทขยี้แสนยานุภาพทางวัตถุ แต่ยังทำลายขวัญและกำลังใจของกองทัพกัมพูชาจนแหลกสลาย ทำให้พวกเขาตระหนักถึงความจริงอันโหดร้ายว่า การท้าทายอธิปไตยของไทยนั้น มีราคาที่ต้องจ่ายแพงเกินกว่าที่ประเมินไว้มหาศาล และนี่คือจุดจบของความทะเยอทะยานที่จะรุกรานด้วยกำลังทหารอย่างถาวร
ในขณะที่กรุงพนมเปญกำลังจมดิ่งอยู่ท่ามกลางความโกลาหล เสียงไซเรนรถพยาบาลและรถทหาร ดังระงมไปทั่วทุกท้องถนน ผู้นำระดับสูงวิ่งวุ่นหาทางออกด้วยความหวาดผวา แต่สิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าสำหรับพวกเขา คือปฏิกิริยาจากฝั่งไทย ที่ทำเนียบรัฐบาลและกองบัญชาการกองทัพไทยในกรุงเทพมหานคร กลับเลือกที่จะใช้ยุทธวิธีแห่งความเงียบ ที่เยือกเย็นและทรงพลังที่สุดในเชิงจิตวิทยาและการทูตสากล ไม่มีการแถลงการประกาศชัยชนะ ไม่มีการโอ้อวดแสนยานุภาพ มีเพียงความสงบนิ่งที่แฝงไปด้วยนัยยะอันน่าเกรงขาม โฆษกกระทรวงกลาโหมระบุสั้นๆเพียงว่า ไม่ทราบเรื่องและถือเป็นกิจการภายในของเพื่อนบ้าน คำตอบที่เรียบง่ายนี้เปรียบเสมือนตลกร้ายที่เชือดเฉือนหัวใจฝ่ายตรงข้าม เพราะในโลกของความมั่นคง ความเงียบคือการยืนยันอำนาจที่น่ากลัวกว่าคำขู่ใดๆ มันสร้างจินตนาการแห่งความกลัวให้ขยายตัวไปไร้ขอบเขต ทำให้ศัตรูรู้สึกเหมือนกำลังต่อสู้กับเงาปีศาจที่มองไม่เห็นตัวตน ผลกระทบจากปฏิบัติการเด็ดหัวนายพลเงาและทำลายคลังอาวุธ ไม่ได้หยุดอยู่แค่ในสนามรบ แต่มันได้ส่งแรงสั่นสะเทือนทำลายล้างระบบเศรษฐกิจสีเทา ที่ฝังรากลึกอยู่ตามแนวชายแดนจนพังพินาศ คาสิโนหรูหราที่ตั้งเรียงรายตามตะเข็บชายแดนปอยเปตและช่องจอม ซึ่งเบื้องหลังคือโรงฟอกเงินมหาศาล และท่อน้ำเลี้ยงหลักของกองทัพกัมพูชา บัดนี้ตกอยู่ในสภาวะช็อกทางการเงิน ทันทีที่นายพลผู้กุมรหัสลับทางการเงินถูกกำจัด เส้นทางการไหลเวียนของเม็ดเงินมืดหมื่นล้านบาทก็ถูกตัดขาดสะบั้นลง กลุ่มทุนสีเทาต่างพากันเร่งรีบถ่ายโอนทรัพย์สินหนีตายออกไปยังต่างประเทศด้วยความตื่นตระหนก แสงไฟนีออนที่สว่างไสวหลอกล่อผู้คนกลับมืดดับลง ทิ้งไว้เพียงความเงียบเหงา และความหวาดระแวงว่า ใครจะเป็นรายต่อไปที่ถูกเช็คบิล วิกฤตการณ์นี้ลุกลามไปสู่ด่านพรมแดนถาวรอย่างรวดเร็ว การค้าขายชายแดนที่มีมูลค่ามหาศาลต้องหยุดชะงักลงทันที รถบรรทุกสินค้าจอดแน่นขนาดยาวเหยียดรอคอยคำสั่งเปิดด่านที่ไม่มีวันมาถึง ความสูญเสียทางเศรษฐกิจนี้กลายเป็นแรงกดดันมหาศาลที่บีบคั้นรัฐบาลพนมเปญจากทุกทิศทาง ทหารชั้นผู้น้อยในแนวหน้าเริ่มเสียขวัญอย่างรุนแรง เมื่อรู้ว่าไม่เพียงแต่หัวหน้าจะตาย แต่เงินเดือนและเบี้ยเลี้ยงที่เคยได้จากเงินนอกระบบก็พลอยสูญสลายไปด้วย สภาวะขาดเงิน ขาดนาย ขาดใจ ทำให้กองทัพที่เคยคุยโวโอ้อวด ตกอยู่ในสภาพแพแตก ที่พร้อมจะยอมจำนนหรือหนีทัพได้ทุกเมื่อ นี่คือชัยชนะที่สมบูรณ์แบบของไทย ที่ใช้กระสุนเพียงนัดเดียว ทำลายทั้งโครงสร้างทางทหาร และรากฐานทางเศรษฐกิจของศัตรูให้ย่อยยับ โดยไม่ต้องเคลื่อนพลข้ามพรมแดนแม้แต่ก้าวเดียว
ภายใต้ความสงบนิ่งที่รัฐบาลไทยแสดงออกสู่สายตาโลก เบื้องหลังม่านพรมแดนที่กลับมาเงียบงันอีกครั้ง คือบทพิสูจน์ความสำเร็จของยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศที่ทรงพลังและเป็นระบบที่สุด แผนยุทธการพวงพูนาและยุทธบดินทร์ไม่ได้เป็นเพียงแค่ชื่อเรียกบนหน้ากระดาษอีกต่อไป แต่มันคือพิมพ์เขียวแห่งชัยชนะที่ถูกนำมาใช้จริง เพื่อปกป้องทุกชีวิตในแนวหน้า ในขณะที่ฝ่ายตรงข้ามกำลังระส่ำระสาย กองทัพไทยได้แปรสภาพพื้นที่ยุทธศาสตร์ อย่างสนามช้างอารีนาในจังหวัดบุรีรัมย์ให้กลายเป็นศูนย์บัญชาการโลจิสติกส์ และพื้นที่รองรับผู้ประสบภัยขนาดมหึมา อย่างรวดเร็วและเป็นระบบ การเตรียมพร้อมขั้นสูงสุดนี้ แสดงให้เห็นว่าไทยไม่ได้มองสงครามเป็นเพียงการเอาชนะข้าศึก แต่คือการสร้างเกราะคุ้มกันที่แข็งแกร่งที่สุดให้กับประชาชนชาวไทย ทำให้ผลกระทบจากการตอบโต้ที่บ้าคลั่งของกัมพูชา กลายเป็นเพียงรอยขีดข่วนที่ไม่ระคายผิว
เมื่อควันไฟจางหาย สิ่งที่หลงเหลืออยู่คือซากปรักหักพังของความทะเยอทะยานที่พังทลาย กองกำลังกัมพูชาจำต้องถอยร่นกลับไปเลียแผลในแนวหลัง พร้อมกับความสูญเสียที่ไม่อาจประเมินค่าได้ ทั้งการสูญเสียสมองอย่างนายพลเงา และเส้นเลือดใหญ่ทางการเงิน จากเครือข่ายคาสิโนที่ถูกทำลายลงอย่างย่อยยับ นักวิเคราะห์ความมั่นคงทั่วโลกต่างสรุปตรงกันว่า นี่คือจุดจบของยุคสมัยที่ฝ่ายกัมพูชาจะกล้าใช้กลยุทธ์ยั่วยุในแนวชายแดน เพื่อหวังผลทางการเมือง ภูมิทัศน์ความมั่นคงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ได้เปลี่ยนไปแล้ว ประเทศไทยได้ขีดเส้นตายใหม่ที่ชัดเจนด้วยเลือดและเหล็กกล้าว่า อธิปไตยของเราคือเขตหวงห้ามที่ใครก็ไม่อาจล่วงละเมิดได้ โดยปราศจากราคาที่ต้องจ่ายอย่างสาสม บทสรุปของปฏิบัติการสายฟ้าแลบในครั้งนี้ คือการปิดฉากตำนานนายพลผู้ทรงอิทธิพล และเครือข่ายอำนาจมืดอย่างถาวร สงครามเงาจบลงด้วยชัยชนะที่งดงามของยุทธวิธีสมัยใหม่ ที่เน้นความแม่นยำและการข่าวที่เหนือชั้น มากกว่าการระดมพลเข้าปะทะแบบนองเลือด ความสงบสุขที่กลับคืนสู่จังหวัดบุรีรัมย์สระแก้ว และตลอดแนวชายแดนอีสานใต้ในวันนี้ คือความสงบที่แลกมาด้วยความเด็ดขาด ความกล้าหาญและสติปัญญาของกองทัพไทย เป็นเครื่องยืนยันว่า ตราบใดที่ธงไตรรงค์ยังคงโบกสะบัด จะไม่มีอำนาจใด ไม่ว่าจะลับลวงพรางแค่ไหน สามารถสั่นคลอนรากฐานของความเป็นไทยได้ นี่คือคำประกาศศักดาที่ดังกึกก้องที่สุด ในความเงียบงันของผู้ชนะ